อืม อืม โอ้โห เสียชีวิตครับผม โคตรโหด ยิงอัดอัดยิงอัดแบบใกล้ๆนี่แรงมาก โอ๊ย จะไปไหนแล้ว โอ้โหกะลีมัดซิ่ง โอ้วิ่งตามไม่ทันครับ ปล่อยมันไป เราไปยิงสัตว์พวกนี้ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ AonglyTV กันอีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Ark Mobile บูท Hardcore นะครับ หมุด Brutal นะครับผมไม่ใช่หมุด Hardcore นะครับผมพูดผิดขออภัยนะคุณผู้ชมนะเอาละสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะไปเอาลูกซองนะครับผมลูกซองฟรีนั่นเองเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีอาวุธโหดๆเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนายน้องเอ้ยเดี๋ยวมองหน้าเฉยเลยว่ะ เดี๋ยวก็สับเลยนะครับตอนนี้เตาเผาเหล็กก็ทำงานอย่างหนักเลยนะครับผมนะผมเอาขนเหล็กมาโคตรเยอะเลยนะเกือบเตาละพันเลยนะคุณผู้ชมนะแค่นี้ผมว่าน่าจะพอแล้วล่ะนะสำหรับ เครื่องเครื่องกันนั่นแหละนะครับผมนะเออมาเดี๋ยวผมทำ ไอ้นี่รอเลยกันนะครับนี่ผมจะทำ spark powder นะครับผมเพื่อไปผสมกับดินปืนนะครับ นี่ส่วนดินปืนแล้วก็สามารถเอาถ่านในนี้มาตำได้นะครับผมทำเป็นดินปืนนะฮะ นี่เลยนะครับ เออบวก spark powder มันจะกลายเป็นดินปืนไปเองนะครับผมช่างมัน นี่ตำรวมกันไปเลยนะครับ อ่ะ ไประหว่างนี้เนี่ยนะครับผมเราจะไปทำ quest ถ้ำ Massive กันนะครับผมเป็นถ้ำลาวานะครับซึ่งถ้ำนี้ก็จะให้ลูกซองเรามาฟรีๆเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ย ผมไม่สามารถ re-save หา damage โหดๆได้แล้วเพราะว่า save ผมนั้นเต็มไปที่เรียบร้อยนะครับผมนะซึ่งเราก็ต้องพึ่งดวงเลยแหละนะครับว่าผมจะได้ damage แค่ไหนนะครับผมนะลูกซองสองนัดซะด้วยนะครับคุณผู้ชมป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม เนี่ยก่อนอื่นเราต้องไป ถ้ำ ลาวาก่อนนะครับคุณผู้ชมไปหน้าถ้ำเลยเพราะว่าตอนนี้เรามี artifact เราอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องลงไปเอาก็ได้นะครับแค่เราสำเร็จ quest นะครับมันก็จะ มันก็จะ เอาปืนลูกซองสองนัดมาให้เราฟรีๆแล้วนะครับตรงนี้มันอะไรกันวะเนี่ยโอ้โหตั้งแต่วันนั้นแล้วนะครับ แม่อันโลตรงนี้ แย่มาก รังแกตัวเล็กนะฮะ ปะบินไปเลยก็ดีไม่ได้ว่าเออ iPad ตรงนั้นมันอะไรกันวะนั่นน่ะนะฮะ แต่ท่านมาเกิดนะครับคุณผู้ชมแต่ผมยังทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้นะครับผม ปล่อยมันไปนะโอ้โหตัวโคตรใหญ่เลยนะ ไอ้อ้วนเลยนะครับ นี่เรามาถึงถ้ำลาวาแล้วไอ้น้องเข้าไปเลย นี่ เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยโอเคพอเข้ามาในถ้ำลาวาแล้วเราก็ จะสามารถ กด quest ได้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่ามันกดให้ผมแล้วนะครับโอเคงั้นเราก็ไปแลกกันเลยทีเดียวอุ้ยไม่ต้องแลกก็ได้นี่หว่าเออออกมาเลย ไหนปืนลูกซองผม ได้ไหมเอ่ย อ๋อต้องไปกดแลกตรงไอ้นี่เสานะครับผมอ่าและ quest เรื่องเยอะสิจริง ไหนเรามาแลกกันสิโอ้โหดิโลเต็มเลยนะครับผมแก๊งนักเลง อืมผลักตกหน้าผาไปเลย อืมเรียบร้อย เราต้องมากด quest ก่อนนะครับคุณผู้ชมนี่ อันนี้ quest อะไร quest quest ถ้ำ hunter โอ้โห เสียงโคตรดัง ได้อะไรวะนะถ้ำ hunter โอ้โหได้ยาคูณสิบนะครับ เดินมาอีกรอบนึงเหรอ แล้วก็กดแลกเหรอ นี่เหรอ โอ้โหได้มาแล้วครับผมปืนลูกซองนี่ไง นะฮะลูกซองสายฟรีไอ้น้อง เดินออกไปอีกก่อน เออได้มาแล้วนะครับ นี่ เรียบร้อยนะฮะ ได้เป็น damage สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะอู้ก็ใช้ได้นะ แล้วก็เก็บไว้ใช้แล้วกัน ใช้แทน ใช้แทน crossbow นะฮะคุณผู้ชมโอเคมาเดี๋ยวเรามาทำลูกกระสุนลูกซองกันไอ้น้อง ครับมาเพิ่มเดี๋ยวเผื่อไม่พอนะครับผม เนี่ยเราจะมาทำในตู้นี้นะครับผมเราต้องการเหล็กด้วย เอาเหล็กมาเลยจากเตานี่เตาหนึ่ง ใช้กับลูกซองก่อนนะขอร้องก่อนขอร้องก่อน นี่เลย ดินปืนไม่พอว่ะ เอาดินปืนมาอีกไอ้หนู นี่เรียบร้อยผมได้มาแล้วฮะกระสุนลูกซอง นี่คือลูกซองสายฟรีไอ้น้องเอ้ย นี่คราฟมาอีกคราฟมาอีกเดี๋ยวไปยิงกัน เรียบร้อยครับผมห้าสิบลูกฮะ นี่ มาเลยโหโคตรเท่ นี่เท่จัด โคตรเท่เลยน้อง เดี๋ยวพี่แคปไว้ก่อน เออนี่ ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าไปยิงที่ไหนดีวะเนี่ย ไปยิงที่ไหนกันดี ขอลองหน่อยสิ ลูกซองกระโถตึงๆสายฟรีนะครับไอ้น้องไม่ต้อง save ด้วยแม่ <laughs> ก็เลยได้แค่ damage เท่านี้มานะครับแต่ก็พอใช้ละมั้ง เดี๋ยวลองดูก่อน สัตว์เท่านี้มีไหม เอาตัวใหญ่ก็ได้ตัวเล็กก็ได้ โหตัวใหญ่จัดเลย โหมัน รู้สึกว่ามันจะยิงระยะไกลไม่ค่อยแม่นนะฮะ อื ม อืมโอ้โหเสียชีวิตครับผม โคตรโหด ยิงอัดอัดยิงอัดแบบใกล้ๆนี่ แรงมาก โอ๊ยจะไปไหนแล้ว โอ้โหกะลีมัดซิ่ง โอ้วิ่งตามไม่ทันครับ ปล่อยมันไป เรามายิงสัตว์พวกนี้ อื้อหือ โคตรแรง ไหนไหนบอลโต้ลองบอลโต้สิ โอ้ สามตัวเลยหรือวะเนี่ย โอ้โหตัวสามหมื่น เลือดตัวนี้สามหมื่นอืมอืมมาสิ อือหืออือหือไอ้น้อง ไอ้น้อง อืมอืมไอ้น้องไอ้น้อง มึงจะหนีได้หรือยังวะเนี่ย อืมโอ้โหแรงมาก โคตรตึง อืม อืมโอ้โหเยอะจังวะ ไม่มาเป็นตี้ ไม่มาเป็นตี้คุณผู้ชม สู้ได้ไหมวะเนี่ย ตัวนั้นหนีแล้ว ยิงได้ทีละสองนัดนะฮะ อื้อหือ ยิงนี่สะใจมาก อีกตัวหนึ่งก็หนีละเหลือตัวนี้ตามผมใหม่ อ้าวเอาหนีกันหมด อืมขออัดใกล้ๆหน่อยสิขออัดใกล้ๆหน่อยสิ จะไปไหน หยุดเลยหยุดเลยจะไปไหน อือหือ อือหืออัดใกล้ๆอัดใกล้ๆ ตัวสีแดงเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะตามสิ ตามมันไปน้อง เทอราโนดอนมาเร็ว อืม เอาเนื้อมากิน เฮ้ย อือหืออือหือ อือหืออือหือยิงโคตรแรงถ้ายิงโดนหมดทุกนัดนี่แรงมาก เรียบร้อยครับผม ตายฮะ แรงจัดเลยนะครับคุณผู้ชมยิงนี่สะใจมาก นี่ เดี๋ยวลองบวกกับตัวอื่นสิ ทีเล็กมีไหมวะแถวนี้ เดี๋ยวบินไปหาทีเล็กก่อนนะฮะ อยู่ไหนวะน้อง อยู่ไหนวะน้อง โอ้ยอัลโลสลัด อยู่เป็นตี้เลย โอ้รู้จะสู้ได้ไหมวะเนี่ยมีกี่ตัวมีสองตัว โอ้ทีเล็กตรงนี้นี่ไง เลเวลโหดดีนะ อืม ตามมานี่สิ เดี๋ยวรอมาก่อนนะ เราจะลูกซองยิงมัน มันติดอะไรวะ มันติดก้อนหินหรือเปล่าวะ บวกเลยอย่างงี้ กลัวที่ไหน อืม อืม โอ้แย่แล้วมันหันมาแล้ว โอ้โห ตายแล้วนะครับ ตรงนี้มีอะไรวะเนี่ย อุ้ย โอ้โห โหดจังเลย ขอยิงด้วยคน โอ้ โอ้ ชิต โอ้ ชิต อืม อย่าพึ่ง อืม อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งรังแกสัตว์กินพืช เอาลูกซองไปแดก โอ้โห กระสุนหมด เรียบร้อยฮะ โคตรโหดเลยเก็บมา กระสุนหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราเก็บไว้ใช้นะครับคุณผู้ชม ลูกซองอันนี้ ยิงมันมาก ตามมานี่หนู เฮ้ย ตามมานี่สิ เออ เดี๋ยวกลับบ้านกันฮะ โอ้โห มันจริงๆ โอเค ถึงบ้านเรียบร้อยนะครับผม เอาละฮะ คุณผู้ชมครับ เป็นไงบ้างสำหรับการรีวิวปืนลูกซองนะครับผม ลูกซองแฝดนะฮะ อันนี้ โอ้โห โคตรเท่เลย สำหรับสายฟรีนะครับ ผมก็ไปทำ quest กันได้นะฮะ อันนี้คือระหว่างรอเผาเหล็กนะครับ ผมก็เลย <laughs> ทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะคุณผู้ชม ก็มาสอนหาลูกซองเลยแล้วกันนะครับ มีประโยชน์นะปืนอันนี้ ถ้าเรารี quest ไม่ใช่สิ ถ้าเรารีหา damage ดีๆเนี่ยนะครับผมก็สุดยอดเลยนะครับ ยิงมันแน่ เสียดายแค่มันยิงได้แค่สองลูกนี่แหละนะฮะ ปืนอันนี้ เออ แต่ผมรีรีเซฟไม่ได้แล้วไงครับผม เซิร์ฟเต็มนะฮะ โอเคผมในสำหรับวันนี้ สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไอ้น้อง บ๊ายบาย